สวัสดีครับ วันนี้ช่องการเมืองปทุม นำวัตถุมงคล มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมอีกแล้วครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ พระผงนั่งเมฆ รุ่นเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ พระผงนั่งเมฆรุ่นเลื่อนยศนะครับนี่ครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ส่องใบหน้าแววตาหลวงปู่เลยนี่ครับนี่ครับ นี่ครับอืมเห็นอยู่นะครับนี่ครับ ส่องแววหน้าแววตาหลวงปู่เลยนั่งเมฆนะครับพระผงนั่งเมฆ ผงพุทธคุณนะครับผงก็จะเป็นสีขาวขุ่น นะครับ สีออกเทาๆโทนเทานะครับ นี่ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สวนสงฆ์แกเปะนะครับวัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระผงนั่งเมฆนะ นี่ และให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ โอ้ยคมๆเลยครับนี่ครับ คมๆเลยครับ อืม นี่ครับแสงไฟ ใช้กล้อง iPhone ถ่าย คมๆชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ พระผงนั่งเมฆหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ โอ้โหสวยงามครับ รูปลักษณ์ของเหรียญก็ จะเนี่ยเทียบ เหรียญบาทนะครับเอ้ยเหรียญสิบบาทนะครับขออภัยครับ นี่ครับเหรียญสิบบาทก็จะใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยนึงนะครับ ส่องดูใบหน้าแววตาหลวงปู่นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เนี่ยชัดชัดชัด โฟกัสโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยอ่า นี่ครับ อือหือ วัตถุมงคลหลวงปู่ได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ บรรดาศิษยานุศิษย์ เก็บหาและสะสม นี่ครับชัดๆเลยครับ กรอบตัดด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็น ยันหลวงปู่นะครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับอืมอืม เป็นยันนะครับแล้วก็เป็น ลายเซ็นหลวงปู่นะครับ ลายเซ็นหลวงปู่นะครับด้านหลัง ความหนาขององค์พระ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพระผงนั่งเมฆ นะครับนะครับ ออกนวลๆนะครับนวลๆไปทางเทาๆ ผมชัดครับ ควรค่า แก่การเก็บหาและสะสมนะครับ โอ้โห ชัดๆ เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับ พระแท้ดูง่าย เนี่ย โอ้โห สวยงามครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ รุ่นเลื่อนยศนะครับ ท่านใดที่ รอคิว รอคิวเลื่อนยศอยู่ ไม่ควรพลาดนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ พระผงนั่งเมฆของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนี่ยครับรุ่นเลื่อนยศ ท่านใดที่รอเลื่อนยศอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ เก็บหาและสะสม นำไปไว้ บูชานะครับ รุ่นเลื่อนยศ จะได้เลื่อนยศสมชื่อ นี่ครับสวยงามครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทำคลิปวัตถุมงคล ให้ทุกท่านได้รับชมอีกต่อไปนะครับสวัสดีครับ